เรือนหอก็น่าจะเป็นที่เดิมที่เราอยู่อาศัยนี่แหละครับ
แต่ว่าจะตกแต่ง
ใช่
ตกแต่งเพิ่มเติมหรือว่า
ตกแต่งเพิ่มเติมบ้างด้วยครับด้วย
เป็นห้องระหว่างเราอะไรอย่างนี้
<laughs> อาจจะเป็นเต็นท์ครับ
เอาไปเป็น
อาจจะเป็นกลางเต็นท์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้แก้วยอมใช่ไหมคะแก้วยอม
ไม่แต่คือมันต้องปรับ
<laughs> ยอมแก้วเป็นคนกลางด้วยครับใช่ครับเป็นคน
อ๋อ
ไม่แต่คือเราต้องปรับไหม
จับเสาตั้งเลยครับ
ก่อไฟอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ฮะ
ในสิ่งที่เราอยู่เราต้องปรับไหมแบบมีผู้หญิงเข้ามาอยู่ด้วยมันอาจจะต้องแบบ
ปรับไหมเหรอผมว่า ปรับในเรื่องการอยู่อาศัยใช่ไหมครับ จะมีการที่เราอาจจะมีการไปที่บ้านแม่แก้วบ่อยขึ้นอย่างนี้ครับที่บ้านแก้วบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับตรงส่วนนั้นที่เรารู้สึกว่าเราจะเพิ่มเข้ามาในชีวิตคือการที่ดูแลครอบครัวทั้งสองฝั่งอะไรนี้มากกว่าครับ
แล้วความคืบหน้าตอนนี้เป็นถึงไหนแล้วคะสำหรับงานแต่งงาน
ความคืบหน้าครับ
เห็นไปลองชุดมาแล้วด้วย
ก็
แก้วไปลองชุดแต่งงาน
ครับก็ ยังไม่ถึงไหน <laughs> จริงๆจริงๆก็ จะเรียกว่าไงดีอ่ะ คือเรามองอย่างนี้ก่อนครับภาพงานเราก็คงจะเล็กๆครอบครัวอะไรเงี้ยครับเหมือนกับวันที่เราขอแต่งงานอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้สึกว่างานไม่ได้ต้องเตรียมอะไรเยอะหรือแบบยากอะไรขนาดนั้นแล้วก็บวกกับ ปัญหาช่วงนี้ที่มีเรื่องโควิดอะไรเงี้ยครับที่บ้านของเราทั้งสองฝั่งจะมีผู้ใหญ่เยอะใช่ไหมครับเขาก็จะกลัวเรื่องนี้มากๆเขาก็เลยแบบพยายามให้มีความแบบ เรียกว่า คนน้อยที่สุดแหละอะไรเงี้ยครับอ๋อ
เรียบง่าย
ใช่ครับก็อาจจะเป็นงานแนวแบบ อยู่ดีก็โผล่มาแล้วก็ <laughs> ก็รู้กันเลยอะไรเงี้ย
ไม่อันนี้คือเลิกเป็นวันไหนยังไงครับ
เลิกมีแล้วครับช่วงปลายปีนี้ครับ
ปลายปี
ปลายปีนี้ครับ
เดือนไหน
ระบุวันอะไรได้หรือยังคะ
ระบุได้แล้วครับระบุได้เลย
วันที่เท่าไหร่
บอกเลยใช่ไหม
พอจะ
บอกได้
ครับอ๋อ11 ธันวาครับ
11 ธันวา
ใช่ครับ
อันนี้คือไปปรึกษาก่อนว่ามันจะหรือยังไง
อันนี้คือเรื่อง สะดวกหรือว่าอะไร
ก็เป็นเลิกสะดวกด้วยแล้วก็พี่หมอเอกนะครับเป็นคนดูให้อย่างเงี้ยครับ
สถานที่ ยังไงคือสถานที่สรุปหรือยัง
สถานที่ก็น่าจะ แบบ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยครับ
เป็นสองครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
แถวโซนอีสานอะไรเงี้ยครับ ใช่สองครอบครัวอะไรเงี้ยครับ
เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยต้องไป
อาจจะมีบ้างนะครับก็ดูว่าใครสะดวกเพราะว่าเราจัดแบบอยู่ ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยก็
ด้วยความที่เราเป็นสไตล์ มีสไตล์ของตัวเองแล้วงานแต่งงาน
ผมหันไมค์มาข้างนี้ได้ไหม
ไม่งานแต่งงานเราคือรูปแบบอะไรอย่างเงี้ยมันต้องเป็นยังไงรูปแบบงานแต่งงาน
ครับ ก็อย่างที่บอกแหละครับผมอ๋อ
มองกล้องแล้วกันฮะ
ผมคิดว่า ก็คงอยากจะให้เรียบง่ายที่สุด ในวันนั้นครับเพราะว่า เราก็อยากเห็นแบบ moment เนี้ยเป็นของครอบครัวเป็นของ ทางแม่ๆทั้งสองฝั่งอย่างเงี้ยครับแล้วก็ จริงๆคิดไม่ออก
ทำไม
<laughs> คิดออกแหละแต่ว่าเรารู้สึกว่าเอ้ยเรา ด้วยสถานการณ์ตอนนี้ด้วยแหละมันมีโควิดมีอะไรที่เรายังไม่มีวัคซีนรักษาอะไรเงี้ยเราก็ เลยต้องคิดอีกแบบหนึ่งคิดว่าถ้าเกิดเราจัดในโรงแรมงานใหญ่อะไรเงี้ยมันจะมีความเสี่ยงไหมหรือ มันจะมีอะไรบ้างที่น่าเป็นห่วงอะไรเงี้ยครับแล้วก็รู้สึกว่า เรารักกันอ่ะเรารักกันก็เรามีงาน นี้เกิดขึ้นเป็นครั้งเดียวในชีวิตเราก็อยากทำให้ดีที่สุดแหละแต่ดีในแบบของเราอะไรเงี้ยครับ
จะเป็นที่อีสานไหมคะ
อ่ะ
ต่างจังหวัดนี่คือ
ใช่โซนอีสานครับ
คือเป็นไงเป็นสถานที่ที่หนึ่งมันสวยงามหรือมันเข้ายังไง
มันมี มันมีความ
ความหมาย
ทรง
มันคือ
อะไรกับ
จำหรือ
ยังไงถึง
เรา
ว่าอะไรยัง
ไปเลือก
อยาก
ไงบ้าง
ที่อย่างนั้นอะไรอย่างงี้
อ๋อก็เป็นที่ที่เราคุ้นเคยไปกันบ่อยนี่ครับแล้วก็ เรารู้สึกว่าอยากให้งานมีความเป็น outdoor นิดนึงอะไรเงี้ยครับเราก็เลยต้องไปโซนที่อากาศเย็นหน่อยเนี่ยครับในช่วงปลายปีนะครับ
แต่ถ้าพูดถึงเรื่องชุดเหมือนกันค่ะเมื่อกี้ค่ะ
ที่แก้วไปลองมา
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
คือในชุดเนี่ยจะมีสองชุดครับก็เป็นชุดไทยเป็นงานหมั้นกลางวันใช่ไหมครับ ชุดไทยนี่ก็จะได้ทางพี่ปลาฟิโนเล่
ค่ะ
Wedding Studio เขาดูแลจัดการให้นะครับก็ ชุด สวย สวยแบบ สวยแบบดั้งเดิมอะไรเงี้ยฮะที่เรา คุยกัน ปรึกษากันอะไรเงี้ยนะครับส่วนชุดงานกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นทางพี่หมูไวท์อาซาวานะครับก็เป็นอีกแบรนด์ หนึ่งที่พี่หมูเขาทำเป็นชุดพวก wedding อะไรเงี้ยครับ ก็อันเนี้ยคือพี่หมูอ่ะเขาอยากให้เป็นความลับ เขาอยากให้เราไปเซอร์ไพรส์หน้างาน เพราะฉะนั้นเขาจะคุยกันกับแก้วโดยตรงอะไรเงี้ยครับก็เลยเราก็จะไม่ได้ รู้ detail ตรงนี้ครับ
เหมือนตัวเราก็ตัดสินใจปล่อยเขาตัดสินใจเองเลยเหมือนกัน
แสดงว่า
ใช่
เออ
ใช่ครับ
แสดงว่าชุดที่ออกมาคือไม่ใช่ชุดนั้นใช่ไหมคะที่ถ่ายรูปโพสต์ออกมา
อ๋อผมว่าไม่น่าใช่ฮะ
ไม่แน่หรือว่า
หรือว่าต้องรอลุ้น ต้องรอลุ้นวันงาน
ใช่คือเราก็อยาก เซอร์ไพรส์หน้างานด้วยว่าตอนที่เปิดตัวเจ้าสาวมาแล้วเราจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ อะไรเหรอ
ไม่มีอะไร
งบทุ่มไม่อั้นไหมคะ
<laughs> ครับ
เลือกชุด
อ๋อ
เรื่องงานเลยงานเลยงานเลย
คือชุดเนี่ยต้องขอบคุณทางพี่ๆทั้งสองคนพี่ปลากับพี่หมูด้วยนะครับเพราะว่าเขาดูแลให้หมดเลยอะไรเงี้ยครับส่วนเรื่องงานเนี่ยอย่างที่บอกเราก็เต็มที่ในแบบของเราแต่ว่าแบบของเรามันจะมีความแบบ
ดูแลให้
เล็กๆแหละต้องพูดกันตรงๆว่ามันแบบเรารู้สึกว่าเหมือนวันที่เราขอเขาแต่งงานอ่ะเรารู้สึกอบอุ่นมากนะที่ได้เห็นแบบทั้งสองครอบครัวเนี่ยอยู่ด้วยกันแล้วก็ได้รับรู้สิ่งนี้พร้อมกันอะไรเงี้ยครับ
อีกไม่กี่เดือนแล้วตื่นเต้นขึ้นบ้างหรือยัง
ก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ จินตนาการทุกวันเลยครับว่าถึงเวลานั้นจะเป็นยังไงบ้างเพราะว่าเราก็เป็น เหมือนกับ ต้องคอยช่วยคิดด้วยส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยครับว่าเราจะมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็ อยากจะเชิญ สื่อมวลชนพี่ๆสื่อทุกคนนะครับบางส่วนแล้วกันเอาเป็นตัวแทนได้ไหมเพราะว่าถ้าเกิดไปกันหมดทุกคนนี่ผมว่าเป็นที่ระบาดรอบสองได้เลยนะ ก็เอาเป็นว่าตัวแทนไปในงานเช้าอะไรอย่างนี้ดีไหมฮะ
เออ อย่างฝั่งเจ้าสาวเขาก็แบบเตรียมพร้อมเหมือนกันเห็นไปพร้อมแต่งหน้าอะไรกันมาแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ใครใครตื่นเต้นกว่ากันระหว่างเรากับแก้ว
ผมว่าแม่ฮะผมว่า
แม่แม่เราเหรอ
ใช่แม่นี่คือเขาพูดถึงชุดทุกวันเลยอะไรเงี้ยฮะ
แต่อย่างแก้วดูก็ตื่นเต้นนะแบบอุ๊ยปุ๊บปั๊บต้องไปชุดแล้วอีกทีไปลองหน้าแล้วโชว์หน้าแล้ว
คือด้วยความที่ว่าเรามีพี่ๆที่เขามีประสบการณ์หมายถึงว่าพี่สาวแล้วก็ พี่เขยเราเขาก็จะเตือนเราว่าเฮ้ยทุกอย่างต้องรีบทำตั้งแต่ตอนนี้เดี๋ยวไม่ทันอะไรเงี้ยครับเราก็เลยดูเหมือน โลกอะแต่จริงๆแล้วเราก็ไปตามผมว่าก็ไปตาม process นะ
เออเป็นไงบ้างคะสามลุคที่ออกมา
ครับ
ที่เขาโพสต์มาเราว่าไงบ้างคะ
จริงๆก็ชอบทุกลุคได้หมดเลยแต่ว่าถ้าชอบที่สุดน่าจะเป็นลุคที่3อะไรเงี้ย
เออทางที่สาม
ครับ
เคาะลุคนี้เนาะ
ใช่ใช่ <laughs> จริงๆก็แล้วแต่เขาครับแล้วแต่เขาเลยเพราะว่าอันนี้มันเหมือนกับเราต้องไม่รู้ครับเราต้องไม่รู้ ครับ
เรื่องสินสอดบ้างค่ะ
ครับ
คุณอยากรู้เป็นยังไงคะ
พร้อมไหมยังฮะ
กำลังพยายามเก็บอยู่นะครับตอนนี้ก็ถ้าเกิดมีงานอะไรติดต่อมาเยอะๆก็ดีนะครับช่วงนี้โดยเฉพาะพรีเซนเตอร์นะครับก็ติดต่อมาได้ผมจะขายเต็มที่เลยครับ
เออ เขาเรียกเยอะไหมคะ
ไม่เลยไม่เลยคือทางคุณแม่เขาจริงๆก็เป็นธรรมเนียมเฉยๆแหละผมเชื่อว่าคือตอนนี้หลายๆครอบครัวก็เป็นอย่างเงี้ยก็เหมือนแบบเป็นธรรมเนียมเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อย่างล่าสุดไปเที่ยวทะเลกันมาเป็นยังไงบ้างคะทริปนี้ทริปก่อนแต่งไหมฮะ
ครับ ครับก็เนี่ยคือตอนนี้ก็จะได้มีโอกาสไป พอเปิดแล้วก็เริ่มไปเที่ยวแต่ว่าเราก็เที่ยวในไทยอะไรเงี้ยครับก็ จะพยายามแบบ หาโอกาสไปเที่ยวอยู่เรื่อยๆเพราะว่าเราทำช่อง YouTube ช่องURN นะครับถ้าเกิดใครยังไม่ได้ตามไปตามได้ใกล้ถึงแสนแล้วนะครับตอนนี้ก็เป็นช่องที่เกี่ยวกับท่องเที่ยวซะส่วนมากครับเพราะฉะนั้นพอเปิดโอกาสให้เราได้เที่ยวแล้วเราไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้เราก็เรียกเที่ยวในไทยอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดสปอนเซอร์อยากจะเข้าช่องก็ไม่มีปัญหาครับ
ยินดีใช่ไหมเออแต่ทริปนี้คนที่
ครับ
เรียกค่ะรีสอร์ทอย่างเดียวเลยนะ
ที่คนจับตามองคือเรื่องของชุดแก้วคนบอกว่าไปทริปนี้ไม่เซ็กซี่เลย
ครับ อ๋อก็คง ได้เห็นภาพที่ลงใน
เออ
IG อะไรเงี้ยครับก็ผมอาจจะโชคดีอยู่คนเดียวที่ได้เห็นตอนที่เขาไม่ได้ใส่ เสื้อ ยืด
เออ
อะไรอย่างเงี้ยก็จริงๆจริงๆ คือ เรื่องมันมาจากรายการก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่เราไปออกแล้วเราแซวเขาแบบเฮ้ยไม่ให้เขาเซ็กซี่อะไรเงี้ยแต่เป็นเรื่องของเขาเรื่องเป็น
เออ
ร่างกายก็ร่างกายเขาเราไม่ได้มีอะไรอย่างนี้อยู่แล้วเขาเลือกแบบนั้นเอง
เราต้องจัดกระเป๋าให้เขาด้วยไหมคะ
ไม่ใช่ว่าแบบเราห่วงเราห้ามอะไรอย่างงี้หรือเขาเกรงใจเราอะไรอย่างงี้
ไม่ เราเขาเลือกของเขาครับเขาเลือกของเขาครับครับ
อ่า
ไม่ครับ
อ่ามีชุดที่เขาหยิบใส่มาใส่เราเบรกบ้างไหมคะ
ไม่มี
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 ไม่มีไม่มีเสียงสูงเลยนะ
ไม่มี
ห่วงยังมีห่วงไหม
ครับ เอาจริงๆก็ห่วงแหละแต่คือเราก็ให้เกียรติเขาเขาก็มีสไตล์ของเขาอะครับ
อ่า โอเคเนาะ
โอเคนะโอเค
ค่ะขอบคุณ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ